สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง2อแซ่บพากินอีกเช่นเคยเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้ก็พาคุณยายท้องรอมากินข้าวปลากินข้าวหน้านำกันเด้อพี่น้องเด้อเอามาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้าคุยคำใหญ่ๆโลดมื้อนี้เฮาก็มาในเมนูนี่เด้อจ้าก้อยบักหอยขมพี่น้องหรือว่าก้อยบักหอยจูบบ้านเฮานั่นเองเอาแซ่บๆเฮายาย
อืม เออ อืม
ปั้นข้าวคำใหญ่ๆ
มาเด้อมากินเด้อโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บๆ แม่งมี
ผ้าแซ่บผ้านัวเด้อ กินผักกับมี ผักกะหลาย
กินผักหลายๆเนาะยายเนาะ
บักเขียปอกับมีเนี่ย
คุณพี่น้องโอ้
แซ่บแซ่บเด้อ เขียปอ โอ้แซ่บนัว มากินพี่น้อง แซ่บน้ำกัน เนี่ยบักเขียปอแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ยาย
แซ่บ มา เด้อ กินหลายๆคนสิได้ม่วนนำกัน สิได้แซ่บนำกัน
คุยกับคำแง่โลด
กินคำใหญ่ๆยังแซ่บ เนี่ย
มะระขี้นกจ้ะ
เออกินเป็นแซ่บ
มันมีก็หลายเพราะมันมีบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นี่บักแตงกวา บักแตงกวางามๆนี่จ้ะ
กินหมดจ้ะ
แซ่บ กินคำใหญ่ๆ โอ้แซ่บหลาย กินข้าวปลา มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน
จ้ะ แดงหวานไหมจ้ะ
แตงหวาน แตงกวาก็หวาน
เผ็ดบ่
โอ้พองเผ็ดพองแซ่บมาเด้อ บอกเลยว่าสู้เอิ้นผาย
<laughs>
มา เด้อ พี่น้อง เออกินคำใหญ่แซ่บหลาย
หัวจนน้ำตาแตก <laughs> มัน แขกรับเชิญมาหัวพี่น้อง
อืม
คุยคำยังไงยาย
อืม
กินข้าวทงเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ต้องปาดดอกเนี่ยมือเอาปากกัดเอามันจังแซ่บจังหวาน
สดเลยจ้ะ
ของเผ็ดของแซ่บ มา
ผักชี
ผักชีลาว
ใส่อ่อมแซ่บๆมายายเนาะ ยายยับเข้ากลาง บักแตงก็กรอบดีดีจ้ะ
หวานนำ บ่ต้องอันซอยยากเอาปากกัดเลยมันจังหวาน อ้าวแซ่บหลายก็สมัครมาแม่ ผักก็หลายอย่างเด้อค่ะเด้อจ้ะ ผักสลัดขาวผักสลัดขาวยายแก้ว เป็นตาแซ่บ อุ้มคำใหญ่ๆ กินแซ่บหลายก็สมัคร คำใหญ่หลาย ผักสลัดแก้ว คุยคำใหญ่ๆเนี่ย พอ
โอ้ยน้ำตาแตก
แล้วก็ตุ้มเขา แซ่บหลาย โอ้ยหวานผัก หวานผักพี่น้องเอาห่อ ลาบ หอยขม